ค่ะว่าถ้าเราจะขายต่างหูคู่นี้ให้ได้กำไร 60 บาท เราจะต้องขายเท่าไหร่
วิธีการกรอกจ้า ก็คือมันต้องเลื่อนลงมาตรงนี้ก่อน เลื่อนลงมาตรงนี้ เสร็จปุ๊บก็เลือกนะ หน้ารายการวัสดุอุปกรณ์ที่ตัวเองกรอกไป แล้วก็กดตรงนี้ กด packaging packaging ตรงนี้ ปึ้ง ใส่จำนวน ปึ้ง อ่ะ ตรงนี้ได้ 80 บวก 3.68 ไอ้3แล้วข้างๆอ่ะมีค่าแรง ใส่ค่าแรงค่าแพ็ค1ชั่วโมง อ่ะ ให้ไปเลย 30 บาทต่อชั่วโมง ก็ว่าไป ค่าน้ำค่าไฟก็คิดๆไปหน่อย ก็สัก 1 หน่วย 2 บาทพอต่อ 1 ซอง ตรงนี้ก็จะได้เป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนรวม ต้นทุนรวมอยู่ที่ 115.63 บาท อ่ะดูจ้า เป็นการบวกกัน 3 อัน ทีนี้โจทย์คืออะไร โจทย์คือเราต้องการกำไร 60 บาทใช่ไหมเราก็เลือกได้ หรือเราอยากได้เป็นอัตรากำไรขั้นต้นที่ต้องการเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ติ๊กเลื่อนขึ้นไปมันก็จะคิดตามที่เราต้องการ แต่โจทย์คือกำไรที่ต้องการเนี่ย 60 บาท กำไรที่ต้องการ 60 บาท จะต้องขายเท่าไหร่ ไปดู แต่นะแตน ปึ้ง ต้องขาย 175 บาทนะจ๊ะ ถึงจะได้กำไร 60 บาท หรือว่าถ้าจะขายแบบสวยๆ ก็ 179 ก็ได้ เอ้า แล้วขาย 179 จะได้กำไรเท่าไหร่ล่ะ ทำให้ดูจ้า ขาย 179 ได้กำไรเท่าไหร่ เธอมาเปลี่ยนตรงนี้เลยเนี่ย เธอมาเปลี่ยนตรงนี้ ตรงราคาขายนะ เปลี่ยนเป็นขาย 179 179 ปึ้ง โป๊ะ แต่ก็อย่าลืมเลือกตรงนี้นะจ๊ะ กำหนดวิธีเพื่อตั้งราคาขาย กดลงไปที่การตั้งราคาขาย 179 ดูนะ แล้วเราจะได้กำไรเท่าไหร่ล่ะ 179 เราก็จะได้กำไร 63.37 บาท แต่อันนี้ยังไม่รวมเอาไปวางขายบนแพลตฟอร์มนะจ๊ะ ถ้าเอาไปรวมขายบนแพลตฟอร์มและถ้าเอาไปวางขายบนแพลตฟอร์ม เธอจะต้องมาคิดตรงนี้กัน ตรงคำนวณค่าธรรมเนียมบนแพลตฟอร์มก่อน แล้วก็เลือกกันเลยว่าจะเอาไปลงขายตรงไหน TikTok ค่ะ I love TikTok I love TikTok I love TikTok ขายบน TikTok ก็ดูค่าธรรมเนียมดีๆนะ เพราะว่าเขามีการเก็บค่าธรรมเนียมสนับสนุนการเติบโตของร้านค้าด้วย แล้วก็มีเก็บค่าธรรมเนียมโครงสร้างแพลตฟอร์มพื้นฐานด้วย 1.07 บาท ไปดูกันนะจ๊ะ ไปกรอกกันเอาเด้อ ไปกรอกกันเอาเด้อ อ้าว แต่ถ้าอยากรู้อ่ะเมื่อกี้ขายตุ้มหูใช่ไหม ขายตุ้มหูได้เท่าไหร่ กรอกให้ดูก็ได้จ้ะ จะขาย 179 ละกัน ไม่ ต้นทุนเท่าไหร่ 115.63 บาท แล้วก็อ่ะเอาราคาขายที่เขาแนะนำเมื่อกี้เลย 179 ดูซิว่าแพลตฟอร์มจะโดนหักเท่าไหร่ แพลตฟอร์มจะหักเท่าไหร่จ๊ะ แพลตฟอร์มจะหักเท่าไหร่ แพลตฟอร์มเอาค่าธรรมเนียมเราไป 29.80 บาท กำไรจากที่เราได้ 60 บาทใช่ไหม ตอนนี้กำไรเราเหลือ 33.57 บาท โอเคไหม ถ้าโอเคก็ได้ แต่ถ้าไม่โอเคก็บวกเพิ่มไปดิ อ่ะ เราบอกว่างั้นขายบนแพลตฟอร์ม 190 ได้ไหมล่ะ ขายบนแพลตฟอร์ม 190 เธอก็จะโดน TikTok เก็บค่าธรรมเนียมไป 31.51 บาท แล้วก็กำไรเหลือ 42 บาท ก็ยังพอได้อยู่ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดนะคะ ที่เราคำนวณให้ว่ามันหักอะไรไปเท่าไหร่บ้าง ดูเอาเด้อ ดูเอาเด้อ ดูเอาเด้อ